สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia นะครับเที่ยวลืมแก่สุขกายสุขใจนะครับ ก็ผมอยู่ที่สถานีรถไฟ Lao Gai นะครับ ผมจะข้ามไปดูว่ารถไฟ Lao Gai เป็นยังไงสถานีครับดูเขาโอโถงทันสมัยดีนะครับ Lao Gai ก็อยู่ตอนเหนือสุดนะติดชายแดนจีนนะครับ ก็มีพรมแดนติดอยู่กับเมืองเหอหูเขอนะครับ อ่าสถานีรถไฟเขาก็ทันสมัยนะแต่เขาเราเราคงเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า สถานีที่ที่เวียดนามเนี่ยเขา มาตรฐานความปลอดภัยก็สูงมากนะครับเขาไม่ให้คือคนไม่มีตั๋วก็ห้ามเข้าไปด้านในเด็ดขาดนะครับคนที่เข้าด้านในได้คือคนที่มีตั๋ว นะครับ สถานีรถไฟนี้สามารถเดินทางไปประเทศจีนได้นะครับ ไปต่อรถไฟที่จีนได้หรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ทราบว่ารางรถไฟเวียดนามกับจีนเนี่ยเท่ากันไหม นะครับ จีนนี่มันรู้สึกว่ารางรถไฟเขาจะเมตรกว่านะครับแต่ของไทยนี่ประมาณเก้าสิบเซนติเมตรหนึ่งนะฮะกับมาเลเซียพม่าจะเท่ากัน แต่ ทางเวียดนามนี่จะใหญ่กว่าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ รู้สึกว่ารถไฟจะมาหรือเปล่าไม่ได้ยินเสียงรถไฟอยู่ครับ นะ นะ เราดูด้านในครับก็วันนี้ก็น่าจะเห็นคุณชาญชัยบอกว่า ช่วงเช้านี่คนเยอะมากนะครับแต่ช่วงเย็นเนี่ยไม่มีคนแต่มีรถเข้ารถออกนะครับ เขาให้เข้าหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่าเขาไม่เข้านะ อืม เขาไม่ให้เข้า ให้อยู่ด้านนอกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ อ่าซื้อตั๋ว ซื้อตั๋ว ด้านไหนเอ่ย อ๋อ อืม อันนี้คือตัวสถานีนะเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนของ สถานีรถไฟเวียดนามนะครับ น่าเป็นสถานสร้างใหม่นะผมรู้สึกนะ เพิ่งทำใหม่เองนะ คงไม่ใช่เป็นสถานี เอ่อ เก่านะน่าจะเป็นสถานีเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ นะไม่รู้ว่าให้ให้เข้าด้านในหรือเปล่านะครับนี่คือตัว สถานีเขานะที่เป็นสถานีใหม่เลย นะ ลองดูด้านนอกนะ ไม่มีคนนะสงสัยว่าที่รถไม่มี โอ้โห นะ เพื่อนๆลองดูสิครับ นะ นะ เนี่ย อืม ดูสิครับเพื่อนๆนะฮะ ทางขึ้นนะทางขึ้นเป็นอ่าเป็นบันไดเลื่อนนะครับนี่ครับสถานรถไฟของเวียดนามนะครับและเมือง Lao Gai นะฮะสร้างขึ้นใหม่นะครับทันสมัยมากๆนะครับ คนไทยนี่อายเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ รู้สึกว่าชานชาลาเนี่ย อ่าเขาให้เข้าหรือเปล่าไปดูนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ อ่า อ่าให้เข้าไหมไม่รู้นะก็คือเอ่อเขาซึ่งสร้างใหม่ลองเข้าไปดูกันเนาะ ลองเปิดดูนะ นี่ชื่อชานชาลารถไฟนะครับ อ่า นี่คือรถไฟนะเราไม่เข้าไปมากกว่านี้นะเพราะว่าอ่า อ่าตรงนี้เขายังให้เข้าหรือไม่เข้าเราไม่รู้นะครับ อ่านี่คือรถไฟรางรถไฟเท่ากับรางรถไฟไทยนะครับ ตู้รถไฟก็เป็นตู้ปรับอากาศทุกตู้นะครับ ทุกตู้ที่ผมเห็นอยู่ นะครับ เอ่ออันนี้คือทางเข้ารถไฟ ชานชาลาและเขาซื้อตัวไหนผมไม่รู้เลย มา ซื้อตั๋วหน้าอยู่ด้านบนนะ แต่ว่ามันเป็นสถานีใหม่เพิ่งเปิด อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่า เขายังไงเราตามไปดูฮะเพราะว่าเขาเดินทางไปไหน อืม แต่คุณชันชัยเขาบอกเขาไม่ให้เข้านะฮะ เราเข้าไปดูสิว่าเขาเขาเข้าไปไหนกัน ไปไหนกันนะฮะ ดูอีกทีหนึ่ง อืม Buy ticket Buy ticket เนี่ยตัวตู้รถไฟเขา นะตัวตู้รถไฟเขานะครับ อันนี้เป็นหน้าเป็นรถนอนนะรถนอนสาม อ่าที่นี่ก็รู้สึกว่ามีรถนอนอ่าสองชั้นหรือสามชั้นนะครับ สามชั้นนะครับ รถความสะอาดรถไฟก็พอๆกับรถไฟไทยนะไม่ต่างกันโอ้เขาปิดเขาล็อกเขาล็อกเขาล็อก เขาล็อกเขาล็อกล็อก อ่า เขาล็อกแล้วแล้วเข้าไปใหม่ โอเค thank you <laughs> เขาไม่คนนอกเข้านะฮะ อ่า my ticket โอเค thank you ใครซื้อตั๋วฝั่งนู้นนะครับ ซื้อตั๋ว นะ ที่ซื้อตั๋วน่าจะเป็นฝั่งนี้ อ่าจะมีเงินไปฮานอยฮานอยดูด้วยว่าเวลารถออกฮานอยกี่โมง นะครับ เกิดว่าเราจะนั่งรถไฟไปฮานอย นะครับ ฮานอย อันนี้อ๋อนี่ที่ซื้อตั๋ว แต่ว่าเขายังไม่ขายเพราะว่ามันเป็นสถานีใหม่ นะครับ เป็นสถานีใหม่แต่เราก็ซื้อที่ไหนนะ เขาชี้ชี้โปชี้เบ สถานที่ใหม่ งงเลยอ่ะ หรือว่าเขาซื้อผ่านเอเจนซี่นะ งงมากสถานีก็เพิ่งสร้างใหม่นะครับนะ อ่า เขาบอกว่าให้มาทางนี้แต่ก็มีคนขายตั๋วเลย งงครับ ครับงั้นโอเคแค่นี้ก่อนนะครับอ่าคลิปถ่าย สถานีรถไฟนะ หน้าเมือง Lao Cai นะครับ อ่าบอกคำเดียวว่านะสถานีใหม่ที่เขาสร้างเนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ยทันสมัยมากนะครับ อ่า บันไดเขามีทำบันไดเรื่องสองชั้นนะ อ่าชั้นบนนะครับ ก็น่าจะเป็นอ่าอ่าอ่าชานชาลาขาเข้าผู้โดยสารที่ซื้อตั๋ว ก็อาจอ่าซื้อตั๋วแล้วขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ลงข้างล่างฝั่งนั้น ส่วนข้างในหน้าจะเป็นชานชาลาขาออกนะครับ เพื่อที่จะง่ายการการตรวจสอบคือรถไฟเวียดนามระบบการปลอดภัยมาตรฐานมากขอบคุณมากครับ เพื่อนๆครับนี่คือรถณสถานีรถไฟ Lao Cai ขอบคุณครับสวัสดีครับ